สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ นี่คือ ททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้อยู่ถนนแสงชูโตครับ ถนนเส้นหลักที่ผ่านหน้าเมืองตรงนู้นก็คือสี่แยกหลักเมืองนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งเดียวกันนี้ก็คือ สถานีขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ตรงด้านนู้นเนี่ย ก็โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นศาลหลักเมือง แล้วก็ถนนปากแพรกซึ่งเป็นถนนเก่าแก่ของ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นถนนคนเดินย่านเก่าแก่ด้วย นะครับททท.จังหวัด กาญจนบุรี ครับเปิดทำการทุกวัน 8:30 ถึง 4:30 นะครับ
ด้านในก็มีบอร์ดมีโปสเตอร์นิทรรศการนะครับ แล้วก็มี โบชัวนะครับโบชัวเยอะมากครับโบชัวข้อมูลท่องเที่ยวโรงแรมที่พักร้านอาหารนะครับ และตรงนี้ก็มี interactive ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นรูปสะพานมอญเป็นรูปอะไรต่ออะไรนะครับ อันนี้ ถ้ำกระแสนะครับที่ทางรถไฟสายมรณะ นะครับ เป็นข้อมูลแบบ interactive นะครับ ก็ ใครที่มาเที่ยวเมืองกาญก็แวะมาหาข้อมูลท่องเที่ยวที่นี่ได้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ คอยตอบคำถามนะครับ มีแผนที่ให้ด้วยนะครับ มี โบชัวนะครับของเมืองกาญด้วยโดยเฉพาะ นะฮะ นี่ครับมีโบชัวแล้วก็ตัวอย่างโปรแกรมการเดินทางนะครับ เที่ยว กี่วันกี่คืนก็ว่าไปนะฮะวางแผนช่วยแนะนำท่องเที่ยววางแผนเรื่องการเดินทางในจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ครับแล้วก็มีนี่ครับเที่ยวภาคกลางแมกกาซีนนะครับ ครับก็แวะมาดูได้ครับอยู่ใกล้ๆบขส.นะครับ ถนนแสงชูโตครับเข้าเมืองกาญมานิดเดียว นะฮะ ใครจะมาแวะหาโบชัวหาแผนที่ก่อนที่นี่ก็ได้นะครับ ที่ททท.สำนักงานกาญจนบุรีนะครับ